สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kesini Suphrmain รหัสนักศึกษา 633130140 103 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปบทความวิจัยการพัฒนาคุณภาพบริหารงานวิชาการโรงเรียนเอกชนในจังหวัดเชียงรายค่ะ การวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา สภาพปัญหาและข้อเสนอแนะ แนวทางการพัฒนาคุณภาพ บริหารงานวิชาการของโรงเรียนเอกชน ในจังหวัดเชียงรายค่ะ ผลวิจัยพบว่าสภาพการพัฒนาคุณภาพบริหารงานวิชาการโรงเรียนเอกชนในจังหวัดเชียงราย โดยรวมอยู่ในระดับมาก และปัญหาการดำเนินงานพบว่าไม่มีการวิเคราะห์ผู้เรียน รวมถึงกระบวนการจัดการการเรียนรู้ตามสภาพจริงโดยที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม จึงมีข้อเสนอแนะให้คุณครูมีการวิเคราะห์ให้ผู้เรียน รวมถึงมีการจัดการเรียนรู้ตามความสภาพจริงค่ะ